The Hello ถ้าคุณผู้ชมกำลังหาร้านรับฟาร์ม map Blox fruit FPP TV ขอแนะนำร้าน infenxy shop บริการรับฟาร์ม map Blox fruit ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเวลกดผลถาวรรับทำรหัสบุฟเฟ่อีกทั้งยังรับเติม Robux ระบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี rate เจ็ดอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอ่าในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมมาสอน combo ดาบโพไม่ไม่พูดเล่นพูดเล่น หยอกหยอกก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมอ่าในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมมาอ่าเกรียนคนแล้วก็อ่าทำบั๊กผลพิษที่แปลงร่างไม่มีวันเอ้ยหลอดสีแดงเนี่ยไม่มีวันหมดนะครับผมอ่ะก็เป็นบั๊กที่โคตรง่ายเลยคุณผู้ชม คือบั๊กเนี้ยคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องคุณผู้ชมต้องมีนะคือโพแล้วก็อันนี้เว้ยอ่าวิธีการทำเนี่ยก็คือให้ให้คุณผู้ชมทำอย่างนี้ก่อนนี่อย่างนี้อ่าแล้วก็บินไปเว้ยเนี่ยคราวนี้คุณผู้ชมก็สามารถแปลงร่างโดยที่หลอดสีแดงไม่หมดแล้วหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น <laughs> พูดเล่นอ่ะคือบั๊กง่ายๆนะครับผมอ่ะคือบั๊กแปลงร่างไร้ขีดจำกัดเนี่ยคือคุณผู้ชมมองเห็นของในห้องนี้ป่ะมีอะไรที่สามารถอ่าสามารถใช้ทำบั๊กได้บ้างอ่ะคุณผู้ชมเห็นเก้าอี้ตรงนั้นป่ะอ่าฮะเก้าอี้ตัวนี้เลยเว้ยคือสามารถที่จะทำบั๊กไร้อ่าให้หลอดสีแดงเนี่ยไม่หมดได้อ่าฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูคุณผู้ชมอ่าเก่งจะทำด้วยคนปะเนี่ยทำเปล่า
ทำก็ได้ทำก็ได้
เออทำก็ได้ <laughs> โอเคโอเคมามาคุณผู้ชมคือง่ายๆเลยคือง่ายๆเลยก็คือเราต้องเดินแบบยังไงคือระหว่างนั่งอ่ะคือต้องเป็นร่างของไฮด้าด้วยคุณผู้ชมพอนึกออกปะถ้านึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูเนี่ยเนี่ยไอหมอนี่ทำไม่ติดอ่าไอหมอนี่ทำไม่ติดอ่าเดี๋ยวถ้าทำติดเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นยังไงอ่าคือนี่อันนี้คือติดแล้วนี่ต้องให้อยู่ในแบบนี้นะอ่าหลังจากนั้นเราก็กระโดดใช่ป่ะคืออ่าสังเกตง่ายๆคือตัวมันจะแข็งแอนิเมชันมันไม่ทำงานเออมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยคือแขนขามันจะแข็งอย่างนี้แหละอ่านี่คือวิธีทำง่ายๆเลยแล้วก็สังเกตอีกอย่างคือการกระโดดอ่ะอ่ะคุณผู้ชมไม่เชื่อดูหลอด energy ดิ <laughs> ดูหลอดสีแดงดิไม่หมดอ่ะ <laughs> ไม่หมดอ่ะอ่ะแล้วก็ถึกนี่ความถึกนี่สุดยอดถึกถึกพอๆกับผลพระเออถึกพอๆกับผลพระแล้วแบบโอ้โหใช้ได้ไร้ขีดจำกัดอย่างนี้อือหือสามสี่คนมาลุมก็ก็ก็เข้ามาเหอะยิ่งบวกใส่เลือดอ่ายิ่งบวกใส่ของอันนี้นะบวกใส่ของรีเลือดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหบอกเลยว่าตีไม่เข้าโอ้สุดยอดอะไรมันจะสุดได้ขนาดนี้ก็โอเคครับผมปะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเกรียนคนก็ก็คือไม่เกรียนคนในแบบเซิร์ฟธรรมดาหรอกเดี๋ยวจะไปไปหาเกรียนไปหาเกรียนคนตามเฟซอะไรอย่างงี้เนาะโอเคก็ไม่รู้จะโดนด่ากลับมาหรือเปล่าเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับผมไปงั้นเราไปเริ่มการเกรียนคนเลยดีกว่าเนาะฮัลโหลครับพี่ครับ
โอ้ยเยส
ไอ้สวัสดีครับพี่พี่มีทีมไหมอะพี่
ทีมอะไรอ่ะ
ขอแบบขอให้ทีมพี่สี่คนเลยผมขอสองคนพอ
มีอยู่ ตอนหมายถึงตอนนี้อ่ะตอนนี้มันไปนอนกันหมดแล้ว
ใช่ อ๋อจบแล้วพี่พี่พี่ตอนนี้พี่สองสองก็ได้พี่สองสอง
ไปต่ออยู่ปะ
หึ
อืมปิดคอมแล้วปิดคอมแล้ว
อ๋อจบแล้วหนึ่งหนึ่งก็ได้พี่หนึ่งหนึ่งก็ได้
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อได้เหรอ โอเคพี่เดี๋ยวพี่อยู่ดิสนี้เดี๋ยวผมไปอีกนิดนึงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้พี่นะ
จำได้
ฮัลโหลพี่มาร์คพี่ผมมาแล้ว
กำลังไปแป๊บนึงหาคาเฟ่ กำลังไปครับ
ได้ได้ได้ โอเคพี่ <coughs> พี่พี่ไหวไหมพี่พี่ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลืมลืมลงมารีนไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ตรงตรงนี้มีที่เปลี่ยนตรงนี้มีที่เปลี่ยนไหวนะ
ไหวไหว
ไม่ไม่ไหวบอกผมนะโอเค
ไหว
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวล่างผมหมด
อะไรวะไอ้เหี้ยกูว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย
ไม่มีเดี๋ยวล่างผมหมดมามา
กวนแปลกๆว่ะพูดแบบนี้แปลก
เอ้าโอ้ไอ้เหี้ยกูลืมลืม save มีใครมีผลประตูปะเนี่ย
<laughs> พี่เขาลืมพี่มาร์คเขาลืม save อะคุณผู้ชม
ดูต้องการ
โอเคระหว่างนี้เราก็จะรอเขาก่อนสักพักหนึ่งเนาะสักระยะหนึ่งเขาน่าจะใช้เวลาเดินทางนะนานอยู่
แปลกแน่เลย
แหม
เจ็บ
อีพี่มาร์คไม่น่ารู้หรอกโอเคเดี๋ยวผมเปิดไมค์ไปคุยกับพี่มาร์คแป๊บหนึ่ง
ๆตรงกลาง
<laughs> เสียงหมดเสียงหมดเลยเมื่อกี้ โอเคพี่มาร์คพี่พร้อมแล้วใช่ไหมพี่เอาเต็มที่นะ
มัน save spawn ตรงไหนอ่ะมัน
อ่าตรงตรงตรงกลางเลยพี่พี่เดินตรงไปแล้วมันอยู่ตรงกลางเลยพี่
save ตรงไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ
โอเค
ต่างคนก็บอกกลาง
อ่าให้พี่ให้พี่นับนะเดี๋ยวผมปิดมาแล้ว
สามสองหนึ่ง
ไอ้คุณผู้ชมสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว
ทำไมผลเป็นอย่างนั้นวะ
<laughs> ทำไมผลมันเป็นอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมดูเลือดไม่ลดเลย
เฮ้ยเหี้ย
พอๆกับผลพระเลยคุณผู้ชม
ของ
พอๆกับผลพระเลยคุณผู้ชม
ไอ้เหี้ยผลพิษโคตร
คุณผู้ชมอย่าอย่าอย่าพลาดไปกดแปลงร่างเด็ดขาดนะ โอ้ยพี่พี่มาร์คร้อง
โอ้ยมึงหน่อยเหี้ย
แพ้ผลพิษ
งงงง งงจริง
แพ้
งงงง
ไอ้เหี้ยแพ้ผลพิษสามเอ็มไม่อยากจะโม้
พี่พี่มาร์คงงพี่มาร์คงงงงตั้งแต่ผมแปลงร่างครั้งแรกแล้วหรือเปล่า ดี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 
เฮ้ยเหี้ยผมมีแม่งโคตรโกงเหรอ
พี่มาโคตรโกงอ่ะ พี่มาโคตรโกงอ่ะ ฮึบฮึบพี่มาร์ควิ่งพี่มาร์ค พี่มาร์ควิ่ง เออนั่นแหละวิ่งวิ่งวิ่งเออไม่ไหวแล้วนี่
ไม่ไหวเลย ไม่ไหวแล้วมันเข้าไม่ได้เลยมันเข้าจังหวะไม่ได้
ใช่พี่พี่ไม่สังเกตเลยเหรอว่าร่างไม่หมด เฮ้ยพี่มาร์คตาย
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหว
คอมโบเด็ก
บอกไหวดิจะตายก่อน
เฮ้ยพี่มาร์คแปลงพี่มาร์คเปลี่ยนเปลี่ยนพี่พี่พี่มาร์คเปลี่ยนดาบอะ
คอมโบเด็กน้อยโคตรแรง
เกินเนี่ยมัน
เฮ้ยมันเกินมันเกินตั้งแต่แปลงร่างได้ energy หมดหลอดไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ทำไมผมไม่มันโกงจังวะ
เออมันวิทย์มันโกงจังวะ โอเคพี่มาร์คมารอบสองรอบสองพี่ วิสะใจว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเกรียนเกรียนหัวเคนเกรียนอดีตหัวเคนโคตรสะใจเลย อ่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
สามสองหนึ่งแล้วคุณผู้ชมอ่า อ่า อือหือ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมโคตรเกรียนนะคือแบบถึกเท่ากับพระแล้วแบบโอ้โหแล้วยังมี damage ในตัวอีกสุดยอด อ้าวพี่มาร์คโดนว่ะ พี่มาร์คไม่สังเกตเลยพี่ว่าทำไม energy ผมไม่หมดสักทีเอ้ยไม่ใช่ร่างทำไมผมร่างผมไม่หมดสักทีเนี่ย
ตัดเกมผมเลยวะ
ตัดฮาคิเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ายามมาเอ้ยไม่ดาบอะไรวะทูชีตะแน่เลย
ไม่นะ
นี่กดนี้ด้วยอ่ะฮะ กดเนี้ยคุณผู้ชมสู้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปยังไงก็ชนะไปดูโคตรเกรียนอ่ะแล้วถึกแล้วใส่รีเลือดห้าสิบอ่ะโอ้โหตีเข้าให้รู้กันไปอ่ะคุณผู้ชมดูดิ
บอกเลยว่าเฮียยังไง
ตีไม่เข้าอ่ะโอ้ตาย
ต่อให้มีบัฟก็ไม่ไหวอ่ะ
ตายพี่มาร์คตายพี่มาร์คตาย
ต่อให้มีบัฟก็ไม่ไหวนะ
มี buff ไม่ไหวพี่โอเคมีมี buff ไม่ไหวแล้วพี่
เอาแล้วร่างไหมร่างมันอยู่ค้างงั้นอ่ะ
ก็บั๊กไงไอ้เหี้ย
คือคือมันคือบั๊กใช่ไหมใช่ถ้ามันอยู่ค้างอย่างนั้น
แบบค้างนานๆอ่ะ นั่นครับ นั่นบั๊กไอ้เหี้ย
แล้วใครทิ้งผลเลิฟไปอ่ะ บอกเลยคนนี้ผลเลิฟไปอ่ะ
พี่พี่มาร์คพี่ขอโทษพี่
ว่าแล้ว
ผมเอามาแกล้งพี่เฉยๆขอโทษขอโทษ
กูว่า
ขอโทษนะ โอเคพี่ก็ก็โอเคพี่อันนี้ผมลงคลิปได้ไหมเนี่ย
ได้ได้เอาอัดคลิปเหรอ
โอเคขอบคุณ ใช่
โอ้โห
ดังแล้ว
ผมเกลียนพี่ผมเกรียนพี่เมื่อกี้เลย
กูดังแล้ว
ก็โอเคครับผมคุณผู้ชมก็เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการเกรียนพี่มาร์คไป โชคดีว่าพี่มาร์คสงสัยในรอบสามพอดีเลยพี่
โอ้โห
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับก็โอเคครับผมก็ คือคืออ่าอย่างที่บอกนะครับผมคือผลพิษ skill V เนี่ยมันเป็น bug นะครับผมอ่ะก็อย่างที่เห็นเลยเนาะที่ผมสอนไปมันคือ bug นะครับผมก็หวังว่ามันหลังจากปล่อยคลิปนี้ไปคนที่ดูคลิปผมเนี่ยบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคือ bug อ่ะก็อย่าถ้าเกลื่อนเซิร์ฟเนี่ยผมว่าแอดมินยังไงก็ต้องแก้เพราะว่ามันโคตรโกงเลยเออแต่ถ้าคุณผู้ชมกดผิดไปกด skill V หยุดแปลงร่างอะไรอย่างนี้ก็ชิบหายตามๆกันไป <laughs> นี่ก็ตามนี้เลยมันก็จะชิบหายแล้วอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชมอ่ะหลังผมว่านะคือถ้าหากว่าหลังจากปล่อยคลิปนี้ไปแล้วคุณผู้ชมไปทำใช่ป่ะแล้วมันเกลื่อนเซิร์ฟเนี่ยผมว่าแอดมินต้องแก้เลย <laughs> มันโคตรโกงอ่ะคุณผู้ชมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมมันจะมีคลิปหน้าอีกป่าวะ ก็น่าจะมีแหละโอเคก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ